ก็ จบไปในพระสูตรที่ชื่อว่าอัสสลายนะ ว่าด้วยอัสสลายนะมาณพ ไป โต้วาทะกับพระสมณโคดม หรือพระตถาคต ในพระสูตรนี้ อัสสลายนะมาณพ ใช้คำว่ายืนกระต่ายขาเดียวก็แล้วกันนะ ยืนยันในคำของพวกพราหมณ์ทั้งหลาย เอ่อทีนี้มี คำหักล้างของตถาคต หน้าห้าร้อยสี่ย้อนไปดูตรงนี้นิดหนึ่ง เราจะได้เข้าใจ ในส่วนที่ มีการโต้แย้งกัน หน้าห้าร้อยสี่ที่ตถาคตตรัสถามว่า ในแคว้นโยนกแคว้นกัมโพชะในปัจจันตชนบทอื่นๆมีวรรณะอยู่สองจำพวก ก็คือเป็นเจ้ากับทาสเป็นเจ้าแล้วกลับเป็นทาสเป็นทาสแล้วกลับเป็นเจ้าเนี่ย อันนี้เนี่ยต้องอ้างถึงใน อรรถกถาเนาะพระอรรถกถาจารย์ท่านได้อธิบายข้อความนี้ เอาไว้ว่า ใน การครั้งหนึ่งเนี่ยมีพราหมณ์ ก็คือพราหมณ์สามีกับภรรยา ไปค้าขายที่แคว้นโยนกกับแคว้นกัมโพชะ ผลปรากฏว่าเมื่อไปค้าขายแล้วพราหมณ์ผู้เป็นสามีเนี่ยตาย ก็เหลือแต่นางพราหมณี ก็เป็นวรรณะพราหมณ์นั่นแหละ แต่นี้ทั้งสองคนเนี่ยไม่มีลูก ผลปรากฏว่านางพราหมณีเนี่ยไปได้กับทาสหรือกรรมกร ก็คือเป็นอีกวรรณะหนึ่ง มาเป็นสามี ก็คืออยู่ใน วรรณะ ที่ไม่ใช่วรรณะพราหมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อได้ มาเป็นสามีแล้วก็เกิดบุตรธิดาขึ้น บุตรธิดานั้นเนี่ย บริสุทธิ์ฝ่ายมารดา ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายสามี ก็คือบริสุทธิ์ฝ่ายแม่ ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายพ่อเพราะเป็นคนละวรรณะ จากนั้นบุตรของพราหมณ์นี้หรือบุตรธิดาของพราหมณ์นี้ไปค้าขายอีกเมืองหนึ่ง เมื่อไปค้าขายแล้วก็ไปแต่งงาน จะแต่งงานกับวรรณะใดก็ตามเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นไปแต่งงานกับวรรณะพราหมณ์เหมือนกัน บุตรที่เกิดขึ้น ก็ ไม่ได้บริสุทธิ์ โดยส่วนเดียว เพราะว่า ฝ่าย ของ ผู้เป็นแม่ของบุตรธิดาคนนี้ บริสุทธิ์แค่ฝ่ายเดียว จึงไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นในบางครั้งบางคราวเนี่ย วรรณะทั้งหลายเนี่ยคละเคล้าแล้วก็ปะปนกัน จึงทำให้ ตถาคตตรัสถามว่าเคยได้ยินมาใช่ไหม นะว่า ในบางครั้งวรรณะที่เป็นเจ้าก็มาเป็นทาสบางครั้งวรรณะที่เป็นทาสก็กลับมาเป็นเจ้าก็คือเกิดการปะปนกันขึ้นอย่างนี้ อันนี้คือในความหมายนี้ที่ พระอรรถกถาจารย์ท่านได้อธิบายก็ไว้ ทีนี้ มาถึงที่เราสาธยายนะ ตถาคตต่อจากคราวที่แล้วหน้าห้าร้อยแปด ห้าร้อยแปด ตถาคตตรัสถามว่า ในวรรณะพราหมณ์เท่านั้นเหรอ ที่เอาเครื่องสีตัวไปอาบน้ำในแม่น้ำแล้วสามารถลอยละอองธุลีได้ วรรณะกษัตริย์ วรรณะแพทย์วรรณะสูตร ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรือ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าเป็นปัจจุบันก็คือว่า เอา สบู่เอาเครื่องอาบน้ำนะ ไปอาบน้ำในแม่น้ำแล้วสามารถที่จะทำความสะอาดร่างกายได้ มีเฉพาะวรรณะพราหมณ์เท่านั้นเหรอที่สามารถทำความสะอาดร่างกายได้ กษัตริย์ แพทย์แล้วก็สูตร ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรือ อัสลายนะมานพก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น จะเป็นวรรณะไหนก็ตามนะไปอาบน้ำขัดสีชวีวันแล้วก็ทำให้ร่างกายสะอาดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวรรณะทั้งสี่จึงไม่แตกต่างกัน แต่ว่าอัสลายนะมานพก็ยังไม่ยอม ตถาคตก็เลยอุปมาต่อ นะว่า ถ้าเกิดว่า บุคคลที่เกิดในวรรณะกษัตริย์ วรรณะพราหมณ์ ถือเอาไม้สักไม้สาละไม้สนไม้จันหรือไม้ทับทิม มาก่อไฟให้ลุกโพลงขึ้น แล้วก็คนที่อยู่ในวรรณะหรือในตระกูลจัณฑาลตระกูลช่างจักสานตระกูลพรานตระกูลคนขนขยะ ซึ่งเป็นตระกูลต่ำเนี่ย ก็ไปเอาไม้ที่เป็นไม้ลางสุนัขไม้ลางสุกรไม้ลางย้อมผ้าไม้ละหุ่ง เอามาก่อไฟให้ลุกโพลงขึ้น ตถาคตตรัสถามว่า ไฟที่เกิดขึ้นจากกษัตริย์กับพราหมณ์ก่อขึ้น กับไฟที่เกิดจากตระกูลจัณฑาลตระกูลช่างสารก่อขึ้นเนี่ย เป็นไฟที่มีเปลวเหมือนกันไหม มีสีเหมือนกันไหม มีแสงสว่างเหมือนกันไหม สามารถทำกิจด้วยไฟนั้นให้สำเร็จได้เหมือนกันไหม หรือว่าไฟของกษัตริย์กับพราหมณ์มีสีมีเปลวมีแสงสว่าง แต่ของพวกคนจัณฑาล พวกคนเทขยะ ก่อขึ้นมาแล้วไม่มีสี ไม่มีเปลว ไม่มีแสงสว่างอย่างนั้นเหรอ อัสลายนะมานพตอบว่าไม่ใช่ เช่นนั้นท่านพระโคดม ไฟจะเกิดขึ้นจากใครก่อก็ตาม ไฟย่อมมีสีมีเปลว มีแสงสว่าง มีความร้อน สามารถที่จะทำกิจที่เกิดขึ้นจากไฟนั้นให้สำเร็จได้ ไม่ว่าบุคคลในตระกูลใดในวรรณะใดเป็นผู้ก่อ โดยสรุปแล้ววรรณะทั้งสี่ก่อไฟก็ร้อนเหมือนกัน เกิดสีเกิดแสงเกิดเปลวเหมือนกันประมาณนี้ แต่ว่าอัสลายนะมานพก็ยังไม่ยอม ตถาคตก็เลยอุปมาต่อว่า ถ้าเกิดว่าขัตติยกุมารก็คือฝ่ายสามีเนี่ยเป็นกษัตริย์ ฝ่ายภรรยาเป็นนางพราหมณี เมื่อเกิดบุตรขึ้น บุตรนั้นจะเรียกว่ากษัตริย์หรือพราหมณ์ เรียกว่ากษัตริย์ก็ได้ เรียกว่าพราหมณ์ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าสามีเป็นพราหมณ์บ้าง ภรรยาเป็นกษัตริย์ สลับวรรณะกัน บุตรที่เกิดมาเนี่ยจะเรียกว่ากษัตริย์หรือพราหมณ์ ก็ตอบว่าเรียกว่ากษัตริย์ก็ได้ เรียกว่าพราหมณ์ก็ได้ ในข้อนี้ไม่แตกต่างกัน ตถาคตยกเอาเรื่องของม้ากับลา ลูก ลูกที่เกิดมาเรียกล่อ หรือว่าเรียกม้าสะดอน แต่ว่าอัสลายนะมานพยกยอดเรื่องนี้ไป เอาแค่เรื่องของบุคคลระหว่างวรรณะกษัตริย์กับวรรณะพราหมณ์อย่างนี้ ตถาคตเลยถามต่อ อันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมนะ ทำให้อัสลายนะมานพนั้นยอมจำนนได้นะ ถามว่าถ้าเกิดว่ามีนะมานพสองคนเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน คนหนึ่งศึกษาเล่าเรียนอาจารย์แนะนำ กับคนหนึ่งไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอาจารย์ไม่ได้แนะนำ ถ้าพราหมณ์จะเชื้อเชิญคนทั้งสองให้มาบริโภคในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม ถามว่าพราหมณ์จะเชื้อเชิญบุคคลไหนก่อนว่างั้น อัสลายนะมานพก็เลยตอบว่า จะต้องเชื้อเชิญบุคคลที่ได้รับการศึกษาได้รับการแนะนำจากอาจารย์ ให้บริโภคก่อน คำตอบนี้ ตถาคตถามต่อเนื่องเลย แล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ย คนหนึ่งได้รับการศึกษาเล่าเรียนอาจารย์แนะนำแต่ว่า เป็นคนทุศีลทำบาปทำทำบาปกรรม ก็คือประพฤติอกุศลกรรมบทสิบประการ แล้ว คนที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เล่าเรียน ไม่ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ แต่เป็นคนที่มีศีลมีกัลยาณธรรม ก็คือเป็นคนที่ประพฤติอกุศลขอไปเว้นอกุศลกรรมประพฤติกุศลกรรมบทสิบประการ ถามว่าพราหมณ์จะเชื้อเชิญคนไหนให้มาบริโภค คราวนี้คำตอบเปลี่ยน ก็ต้องเชื้อเชิญบุคคลที่มีศีลมีกัลยาณธรรม เว้นอกุศลกรรมประพฤติกุศลกรรมบทสิบประการ ซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอาจารย์ไม่ได้แนะนำเหตุที่ เป็นเช่นนั้น ที่ เชื้อเชิญบุคคลที่มีศีลมีกัลยาณธรรม ก็เพราะว่าการเชื้อเชิญบุคคลที่ทุศีล ประพฤติอกุศลกรรม เมื่อเชื้อเชิญมาในงานเลี้ยงแล้วเนี่ย การให้ทานนั้นมีผลน้อยมีอานิสงส์น้อย แต่ว่าการเชื้อเชิญผู้ที่มีศีล มีกัลยาณธรรม ประพฤติกุศลกรรมเว้นอกุศลกรรม ถึงแม้จะไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้รับคำแนะนำ แต่ทานที่ ให้ มีผลมากมีอานิสงส์มาก อัสลายนะตอบอย่างนี้ ตถาคตก็เลยสรุป ให้ฟังว่า อัสลายนะมานพเนี่ย เคยอ้างเรื่องกำเนิด อ้างเรื่องมนต์อ้างเรื่องตบะแล้วก็มาอ้างเรื่องความบริสุทธิ์ของวรรณะทั้งสี่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะโต้แย้งได้ ไม่ว่าจะอ้างเรื่องอะไรก็ตาม ตถาคตสามารถหักล้างคำของพวกพราหมณ์ได้หมด ทำให้อัสลายนะมานพนั้นนั่งนิ่งเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาหมดปฏิภาณ สรุปก็คือไปไม่เป็นแล้วนี่ไปไหนต่อไม่ได้แล้ว ตถาคตเลยแสดงเรื่องวรรณะสี่จำพวกในอดีต พระองค์เล่าเรื่อง พราหมณ์ฤาษีเจ็ดตนที่มาประชุมกันในกระท่อม ในราวป่า ซึ่งทั้งเจ็ดตนนั้นมี ความเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือเกิดมีทิฏฐิชั่วขึ้น ทิฏฐินั้นก็เหมือนกับที่อัสลายนะมานพ มาแสดงต่อพระตถาคตนั่นแหละ วรรณะที่ประเสริฐที่สุด ก็คือวรรณะพราหมณ์ วรรณะอื่นเลว โอ้นี่ ยก ยกตนเองแล้วก็ข่มคนอื่นเต็มกำลังเลยนะนี่ วรรณะที่ขาวคือพราหมณ์วรรณะอื่นดำ ขาวอยู่วรรณะเดียวเลย ยกความดำให้คนอื่น พราหมณ์เท่านั้นบริสุทธิ์ไม่ใช่พราหมณ์ไม่บริสุทธิ์ พราหมณ์เท่านั้นเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากโอษฐ์ก็คือเกิดจากปากพรหม พรหมเป็นผู้สร้างเป็นทายาทของพรหมมีความเห็นอย่างนี้ ผลปรากฏว่ามีฤาษีตนหนึ่งชื่อว่าอสิตะเทวระฤาษี ก็ได้ยินข่าว จะด้วยการรู้วาระจิต หรือมีหูทิพย์อะไรก็ไม่ทราบแหละ แต่รู้ว่าฤาษีทั้งเจ็ดตนที่เป็นพราหมณ์นั้นมีความเห็นผิดและมาประชุมกัน แกก็เลย เสมือนหนึ่งว่าปลอมตัวนะ ปกติฤาษีก็ต้องมีหนวดมีเครายาวแกก็โกนหนวดโกนเคราโกนผม แล้วก็เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ ถือไม้เท้าเลี่ยมทองซะด้วยนะไม่ธรรมดา ไปที่บริเวณศาลาของพราหมณ์ฤาษีเจ็ดตน เสร็จแล้ว แกล้งไปเดินพูด ทำนองบ่นว่า เออฤาษี ที่มีอยู่ในสถานที่ไปไหนหมดเนาะประมาณนี้ ฤาษีเจ็ดตนนั้นได้ยิน ด้วยความที่บำเพ็ญตบะมา แล้วก็เป็นคนที่มีจิต มีโทสะ มีจิตเป็นอกุศลอยู่แล้ว ก็เลยสาปแช่ง ฤาษีก็จะใช้วิธีการสาปแช่ง ปกติแล้วสาปแช่งใครก็เป็นไปตามนั้นแต่วันนี้ยิ่งสาปแช่ง นะผลปรากฏว่ายิ่งรูปงามกว่าเดิมยิ่งดีกว่าเดิมยิ่งน่าดูน่าเลื่อมใสกว่าเดิมก็เลยแปลกประหลาดใจ คิดว่ามนต์ตัวเองเสื่อมซะแล้วตบะเอง ไม่มีผลไม่มีอานิสงส์ซะแล้ว ก็เลยเข้าไปถาม พอถามแล้วก็เฉลยว่าเป็นอสิตะเทวระฤาษี พราหมณ์เจ็ดตนนั้นก็ไปฤาษี พราหมณ์ฤาษีเจ็ดตนทราบว่าเป็นอสิตะเทวระฤาษี ซึ่งเคยได้ยินกิตติศัพท์แล้วก็เคยเลื่อมใสมา เมื่อทราบว่าเป็นอสิตะเทวระฤาษีก็เลย เข้ามา กราบไหว้บูชาแล้วก็สนทนาด้วย อสิตะก็เลยถาม ว่ามีความคิดเห็นที่เป็นความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบนี้ใช่ไหม ทั้งเจ็ดตนก็ตอบว่าใช่ เห็นว่าพราหมณ์เป็นวรรณะที่ ดีสุดเลิศสุดยอดเยี่ยมสุดสูงสุด อสิตะก็เลยถามคำถามแรก ว่าท่านทั้งหลายรู้หรือว่ามารดาบังเกิดเกล้าได้แต่งงานกับพราหมณ์เท่านั้นไม่ได้แต่งงานกับชายอื่นที่ไม่ใช่พราหมณ์ ไม่รู้เลย ทำไมจึงตอบว่าไม่รู้เลย คำตอบ เอ่อมาจาก ที่ ได้อธิบายเมื่อกี้เนี้ย ที่ เรื่องของพราหมณ์กับพราหมณีที่ไปค้าขายที่ ในแคว้นโยนกกับแคว้นกัมโพชะ แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ผลปรากฏว่าเมื่อไปค้าขายต่างเมือง ไปเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วสุดท้ายถ้ากลับมาเมืองเดิมใครจะรู้ไหมไม่มีใครรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าวันนะนั้นถูกคะเคล้าถูกปะปนไปเรียบร้อยแล้ว เพราะในครั้งก่อนในครั้งพุทธกาลหรือก่อนสมัยพุทธกาลเนี่ย มันไม่ได้มีเรื่องของเทคโนโลยีไม่ได้มีการบันทึกไม่ได้มีการ ลิงก์ข้อมูลกันทั่วประเทศทั่วโลกอะไรประมาณนี้ ไม่ได้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรทั้งนั้นไม่รู้ เพราะฉะนั้น เกิดการปะปนวรรณะกันขึ้น ไม่มีใครทราบ อสิตะถามอย่างนี้ฤาษีทั้งหลายก็เลยตอบอย่างนั้น ถามต่ออีกว่ามารดาของมารดาบังเกิดเกล้าตลอดเจ็ดชั่วโคตร เอ่อได้แต่งงานกับชายผู้เป็นพราหมณ์เท่านั้นหรือ หรือไม่ได้แต่งงานกับชายอื่น ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้ ถามบิดาบ้าง ทำนองเดียวกันเลย ถามไปถึงเจ็ดชั่วโคตร ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ตอบไม่ได้ ถามต่อว่ารู้ไหมว่าการถือกำเนิดในครรภ์ของทารกเนี่ย มีได้ด้วยเหตุใด ด้วยอาการยังไง อันเนี้ยรู้ มารดาบิดาอยู่ร่วมกันมารดามีฤดูคันธัพพะปรากฏหมายหมายถึงสัตว์ผู้จะมาเกิด มาปฏิสนธินั้นปรากฏขึ้น ก็เลยเกิดกันถือกำเนิดในครรภ์ขึ้น ถามต่อว่า แล้วสัตว์ที่มาถือกำเนิดในครรภ์เนี่ย ก่อนที่จะมาปฏิสนธิในครรภ์เนี่ยเป็นคนวรรณะไหนท่านรู้เหรอ โอ้โห คำถามที่ อยู่หมัดเลยนะ อยู่หมัดเลยนะ จะรู้เหรอว่าเป็นวรรณะไหนก่อนจะมาเกิดในครรภ์มาปฏิสนธิในครรภ์ ไม่รู้ ก็หมายถึงพวกฤาษีทั้งเจ็ดนั่นแหละ ว่าตกลงก่อนท่านมาปฏิสนธิในครรภ์พวกท่านอยู่ในวรรณะไหนพวกท่านรู้เหรอ ไม่รู้ จะเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์เป็นสูตรไม่รู้ ในเมื่อไม่รู้คำถามสุดท้าย น็อกเลย ท่านผู้เจริญทั้งหลายรู้รู้หรือว่าท่านทั้งหลายเป็นพวกไหน ไม่รู้ท่านผู้เจริญ ไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดา ผลปรากฏว่า ตถาคตก็เลยตรัสบอกว่าพราหมณ์ฤาษีเจ็ดตนถูกอสิตะเทวระฤาษีซักไซ้ไล่เลียงไต่ถามในวาทะ ปรารภชาติกำเนิดของตนก็ตอบไม่ได้ ในเมื่อ ฤาษี ที่เป็น ต้นกำเนิด ของพวกพราหมณ์ ยังตอบไม่ได้ แล้วบัดนี้ ท่านถูกเราซักไซ้ไล่เลียงไต่ถามในวาทะปรารภชาติกำเนิด จะตอบได้ยังไง ท่านเป็นศิษย์มีอาจารย์แต่ยังรู้ไม่หมดโอ้โห ไม่ธรรมดานะ จุกๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ละแต่ละประโยคตถาคต ไม่ธรรมดา เป็นแต่ถือทัพพีเท่านั้น เอ่อ มีในอรรถกถาจารย์ท่านพูดถึงเรื่องการถือทัพพีไว้ เป็นความหมายสองอย่างก็แล้วกันเนาะ ความหมายอย่างแรกเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะว่า ทัพพีที่ไม่รู้รสแกง ก็หมายความว่าเป็นทัพพีตักแกงตักกับข้าวตักข้าว ทำหน้าที่ตักเท่านั้นไม่รู้รสชาติ อันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สอง เอ่อ ในอรรถกถาจารย์ท่านบอกว่า เป็นแค่ถือทัพพีแต่ไม่รู้ศิลปะในการใช้ทัพพี ก็หมายความว่าใน พวกฤาษีทั้งหลายสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะดำรงชีพด้วยใบไม้ บางทีก็เอาใบไม้มาคั่ว ถ้าเกิดว่าคนที่คั่วใบไม้ไม่เป็นก็หมายความว่าใช้ทัพพีในการคั่วใบไม้ ใช้ไม่เป็นกลับไปกลับมาไม่เป็นใบไม้ก็ไหม้กินไม่ได้ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน คนที่ใช้ทัพพีหรือว่าเป็นคนที่มีศิลปะในการใช้ทัพพีใช้ตะหลิวใช้กระบวยในการปรุงอาหารเนี่ย เราเคยเห็นพวกเชฟทำใช่ไหมนั่นน่ะนั่นน่ะศิลปะการใช้ทัพพีคล่องแคล่วมาก สามารถที่จะ ทำผัดทำต้มทำแกงอะไรไม่รู้อะ อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ น่ากิน น่ารับประทานรสชาติดีแต่ถ้าถามว่าคนใช้ไม่เป็น เมื่อใช้ไม่เป็นเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะปรุงอาหารได้ตามที่ต้องการนะ เพราะว่าใช้ทัพพีใช้ตะหลิวหรือว่าใช้กระบวยไม่เป็นในการปรุงอาหารอันนั้นคือศิลปะ ในการใช้ทัพพีเป็นแต่เพียงผู้ถือทัพพีเท่านั้น ความหมายคืออย่างนี้นะเป็นสองความหมาย แต่ว่าอัสลายนะมานพได้ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้โกรธ แต่ว่าเลื่อมใส ในคำสอนของตถาคต ก็คือชื่นชมภาษิตของตถาคตแล้วก็แสดงตนเป็นอุบาสก เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ พวกเดรัจฉีปริพาชกหรือพราหมณ์ทั้งหลายส่งใครไป เป็นสาวกตถาคตหมดเลย ก็ถือว่าเป็น อะไรดีอ่ะเป็นผู้ที่คอยหาสาวกให้ตถาคตกันแล้วกันนะคอยป้อนสาวกให้ตถาคต ใครที่ดีๆเก่งๆเนี่ยป้อนให้ตถาคตหมดแล้ว <laughs> ไปแล้วเสร็จตถาคตหมดไม่เหลือไม่รอด แต่ละคนที่ส่งส่งไปต้องคัดเลือกเก่งๆไปซะด้วยใช่ไหมอัจฉริยะทั้งนั้น ไปแล้วก็เลื่อมใสทุกราย อธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ให้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาในไปจนถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต
สาธุ